ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวบอร์ด Samsung ของ Inverter นะครับ ตัว ในตัวคลิปที่แล้วเนาะ นะครับ ก็มาดูกันในตัว น้ำเข้านะครับ น้ำเข้าน้ำออกนะครับ ว่ามันใช้ตัวไหนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น น้ำเข้า วาล์วน้ำเนาะมันจะใช้ตัว 3 ตัวนี้นะครับ แต่ว่าในตัวรุ่น มันเป็นบางรุ่นเนาะ สำหรับตัวนี้มันจะเป็นใช้ตัวที่ 3เลขมันก็คือ SS ตำแหน่ง SSR 3นะครับ แล้วก็ SSR 2นะครับ ตำแหน่งช่องเขามันจะเป็นตัว ช่องแรกนะครับ ตัวนี้วาล์วตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้วาล์วตัว นี้นะครับ ส่วนช่องกลางเนี่ยใช้ตัวนี้สำหรับตัวบอร์ดตัวนี้มันจะไม่ได้ใช้นะ ผมเดาว่ามันจะตัวนี้มันเป็นแค่รุ่น2วาล์วแน่เลย เพราะว่ามันต้องมีตัวที่เป็น3วาล์ว สายอยู่ไหนเนี่ย ผมใช้ดูสายแจ็คนะครับ จะเสียบให้ดู นะครับ นี่นะ สายวาล์วน้ำมันเป็นเส้นนี้นะครับ อันนี้สายเดนสีดำนะครับ ก็ทำงานคู่กับสายสีเหลืองตัวนี้ นะครับตรงนี้ ตัวกลางเนี่ยมันอยู่ช่องนี้ มันไม่ได้ใช้นะครับ สำหรับรุ่นนี้ไม่ได้ใช้นะ แต่ว่ามันใส่มา อย่างนี้นะครับ ถ้า วาล์วน้ำเอาเป็นอาการน้ำไม่เข้าหรือว่าน้ำเข้าตลอดนะครับ ก็ดู2ตัวนี้นะครับ คือถ้ามันช็อตอะน้ำมันจะเข้าตลอดนะครับ หรือว่าถ้ามันขาดก็คือน้ำไม่เข้านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวสั่งงาน control ตัวนี้นะครับ เป็นตัว IC ตัวนี้นะครับ 2003 นะครับ 2003 นะ เป็นตัว IC gate นะครับ Logic Gate คือรับคำสั่งมาจาก MCU อีกทีหนึ่งนะครับ ขาหนึ่งขารับคำสั่งอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นขา output นะ ก็ตัว วาล์วน้ำตัวนี้นะครับ SSR 3เนี่ยจะรับ ไฟ control มาจากตัวเนี้ย ไฟขาที่15นะครับ ตรงนี้ขาที่15เนี่ย ใกล้ๆตัวสุดท้าย ขา15เนี่ยเป็นตัวนี้โอ้ยนี่ก็ใหญ่เกิน15อยู่นี่ ขาที่2นะครับจากฝั่งโน้นขา15เป็นตัว วาล์วน้ำตัวนี้นะครับ ก็วาล์วน้ำอีกตัวหนึ่งมันเป็น SSR 2นะครับก็ มันจะรับคำสั่งมาจากขา13นะครับตัวนี้เป็นตัว control เนาะ แล้วก็ไอตัว ไอไดแอกตรงกลางเนี่ย มันไม่ได้เรียงอันนี้กันนะ ดูนะครับ ตัวกลางนี่มันเป็น SSR 1นะ1 2 3อย่างนี้นะครับตัว1เนี่ยมันรับคำสั่งมาจากขา14นะครับของ IC เนาะ มันรับมาจากขา14ของ IC ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับอาการน้ำเข้าไม่เข้าโอ้ น้ำไม่เข้าเนาะคือ ถ้ามันมีคำสั่งมาจาก MCU อ่ะ เป็นคำสั่งไฟบวกนะครับ บวกมาเข้าขาตรงข้ามกับขาเนี่ย ถ้าเป็นตัว14ก็จะเป็นขา2เข้ามาขา2ปุ๊บ ขา14ก็จะออกเป็นไฟลบนะครับขณะที่มันไม่ทำงานมันจะออกมาเป็นไฟบวกนะ ถ้ามันทำงานปุ๊บมันจะออกมาเป็นไฟลบนะครับเป็น0โวลต์ถ้าวัดเทียบกับบวกก็จะเป็น5โวลต์ นะครับ ก็วิ่งมาจ่ายให้ตัว นี้นะครับ ถ้ามันจ่ายให้ตัวนี้แล้วตัวนี้ยังไม่จ่าย น้ำเข้าอีกหรือว่าไม่มีไฟออกก็ตัวนี้ก็ขาดนะครับ หรือว่า จริงๆถ้ามันช็อตนะส่วนใหญ่มันจะมองเห็นเลยมันแตกนะครับ หรือบางตัวมันอาจจะไม่แตกก็ได้นะครับ ก็ให้เราเช็คเอาว่าถ้าไฟมันออกตลอดคือตัวเนี้ยช็อต ตัวเนี้ยช็อต ไอตัว IC ตัวเนี้ยมันค่อนข้างช็อตยากอยู่นะครับแต่มีความเป็นไปได้นะ เพราะบางทีมันช็อตมาจากนี่แหละก่อนมันถึงลามไปนี่ นะครับ แต่ช็อตตัวมันเองเนี่ยค่อนข้างยากอยู่นะครับ สำหรับคุมตัวนี้นะ เพราะว่ามันใช้กระแสต่ำในการคุมตัวนี้ ทีเนี้ย มันมีอย่างหนึ่งเดนเนาะเดนน้ำทิ้ง สายสีดำเนี่ย สายสีดำเดนน้ำทิ้งเนี่ย ตัว Samsung Inverter เนี่ยที่เห็นนะมันไม่ค่อยใช้ตัวไดแอกในการคุมเดนนะครับ ทีเนี้ยมันใช้ตัว เหลี่ยมๆเนี่ยไม่ใช่คาปานะไม่ใช่ตัว C นะ มันเป็นรีเลย์นะครับ เหลี่ยมๆเนี่ยมันเป็นรีเลย์นะครับก็ สายดำนี่นะครับสายเดนควบคุมสายสีดำตัวนี้นะครับ แล้วก็มันใช้ตัวนี้แหละ ใช้ตัว IC ตัวเนี้ยควบคุม รีเลย์นะครับคุมตรงเลยนะ IC คุมตรงเลยนะครับ ทีเนี้ยถ้า ไม่ปล่อยน้ำทิ้ง ไฟไม่ออกไม่ไปปล่อยน้ำทิ้งนะครับก็ รีเลย์อาจจะขาดนะครับหรือว่าตัว IC ตัวเนี้ย มัน ขาดนะครับสั่งงานให้รีเลย์ไม่ได้เพราะว่ามัน เวลาสั่งงานให้รีเลย์มันต้องจ่ายกระแสสูงกว่าสั่งพวกนี้อยู่แล้วนะครับ มันอาจจะขาดซึ่งในตัว IC ตัวเนี้ย มันมีตัว คืออะไรตัว gate แพ็คอยู่หลายๆตัวคือเวลามันเสียมันไม่ได้เสียแบบ ทั้งทุกตัวไง คือวาล์วน้ำมันก็ยังใช้ได้ เพราะว่า มันยังใช้ได้เพราะว่ามันคนละตัวกันทั้งที่มันเป็น ตัว IC ตัวเดียวกันนะสั่งงานมา แต่ว่าบางคนไม่เข้าใจว่า ตัวไอ้นี้ใช้งานไม่ได้ทำไมตัวนี้ใช้งานได้ทั้งที่ตัวนี้เป็นคนจ่ายมันเสีย มันในตัวนี้มันจะมีหลายๆตัวเอาไปรวมกันอยู่ ทีนี้มันเสียแค่ตัวเดียวไง ไอ้ตัวอื่นมันก็เลยยังใช้งานได้นะครับ ทีนี้ถ้าเดนค้างหรือว่าไฟมันค้างอ่ะ ก็มีความเป็นไปได้2อย่างเหมือนกันแหละคือตัวรีเลย์ มีปัญหาเองช็อตค้างเองนะครับกับตัวเนี้ยมันค้าง ไม่ใช่มันค้างมันช็อต นะครับก็ทำให้รีเลย์ทำงานตลอดนะครับ ก็รับไฟลบจากตัวนี้แหละนะครับ อีกขาหนึ่งของรีเลย์ก็เป็นไปนู่นเลยไฟบวก12โวลต์เนี่ยมานี่เลยไป วัดจากนี่เลยก็ได้นะครับ จาก switching เนี่ย วิ่งอ้อมไปนู่นแหละ ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรเนาะตัวนี้ ถ้า MCU ทำงานได้ปกติก็ จะสั่งงานมาฝั่งนี้แหละก็ขาพวกรีเลย์พวกอะไรเมื่อกี้เอาขารีเลย์ที่เท่าไหร่ใช่ไหม ขารีเลย์ที่ รีเลย์มันจะเป็นตำแหน่ง RY4 นะ ควบคุมเดนแล้วก็ขาที่ IC ตัวเนี้ย มา control ตัว รีเลย์มันจะเป็น ขาที่11 11 11แถวนี้แหละ9 10 11นะตรงนี้ อันที่3เนี่ย1 2 3นะครับขาที่11ไปคุม รีเลย์นะครับ รีเลย์ค้างบางทีก็อาจจะช็อตอยู่นี่ หรือว่ามันช็อตอยู่นี่ก็ได้ รีเลย์ไม่ต่อก็อาจจะขาดอยู่นี่หรืออาจจะขาดอยู่นี่ก็ได้ นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับเพราะว่าตัว ตัววางอุปกรณ์ตัวอื่นอ่ะมันมีหลายตัวนะแต่ว่ามันวางมาไม่ได้เต็ม แต่ว่าสำหรับไอ้ตัวเครื่องตัวเนี้ยมันวางมาเกินนะ เนี่ยตัวเนี้ยไม่ได้ใช้นะครับวางมาเกินตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าตัว นี้ เสีย ครับส่วนใหญ่ตัวนี้ จะไหม้นะ แต่ว่าถ้ามันไหม้นะดูวาล์วน้ำด้วยนะครับไม่ใช่เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็ เรียกว่าอะไรจริงๆไม่ใช่สิถ้า มันจะมีประเด็นคืออาการน้ำไม่เข้า เนาะ ถ้าน้ำไม่เข้าเนี่ย วาล์วน้ำอาจจะช็อตพอเราเปลี่ยนวาล์วน้ำปุ๊บ น้ำเข้าตลอด คือมันจะเป็นลักษณะนี้ซะมากกว่านะ ตัวซัมซุง นะครับเพราะว่ามันจะมีกรณีหนึ่งคือ น้ำไม่เข้า แต่เราไม่ได้เปลี่ยนวาล์วน้ำแล้วส่งบอร์ดมาซ่อมหรือว่าทำการซ่อมบอร์ดแล้วเอาไปเสียบนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย ระเบิดซ้ำนะครับเพราะว่าวาล์วน้ำมันช็อตอยู่ ไอ้ตัวเนี้ยต้องระวังคือมันจะระเบิดซ้ำ ถ้ามันช็อตอยู่ต้องเช็ควาล์วน้ำด้วยนะครับ ต้องเช็ควาล์วน้ำ หรือถ้าเปลี่ยนวาล์วน้ำไปแล้วแล้วน้ำเข้าตลอดก็อันนั้นก็แล้วไปนะครับก็มาซ่อมตัวนี้ไปเอาไปใส่ก็น่าจะใช้ได้ เลยนะครับ โอเคสำหรับตัว ชุด น้ำเข้าน้ำออก ตัวนี้นะครับของ Samsung Inverter ตัวเก่าเนาะตัว ใหญ่พอมาตัวใหม่มันเป็นบอร์ดเล็ก นะครับบอร์ดเล็กกว่านี้แล้วก็รวมบอร์ดไปเลย ภาคจ่ายไฟนี่กระจุยกระจายนะครับ เบียดกันอยู่